สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ผสมเทียม มีดังนี้ ฟอร์เซป กรรไกร ถุงมือ พลาสติกชีท ปืนผสมเทียม กระบอกเก็บปืนผสมเทียม เทอร์โมมิเตอร์ ทิชชู่ สำลีแอลกอฮอล์ ซานิทารีชีท กระติกเทอร์มอส กระเป๋าสนาม และถังเก็บน้ำเชื้อค่ะ
การเตรียมปืนผสมเทียม ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำการเตรียมปืนผสมเทียม โดยการเช็ดด้วยสำลีแอลกอฮอล์ที่แกนปืนข้างนอก แล้วก็เอาสำลีแอลกอฮอล์เช็ดแกนปืนข้างในค่ะ แล้วเราก็ทำการประกอบปืนให้เหมือนเดิม การเตรียมกระติกเทอร์มอสนะคะ ควรจะทำให้อุณหภูมิอยู่ที่ 37-38 องศาเซลเซียส วัดโดยเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ ทำการยกกระบอกคานิสเตอร์ โดยห้ามยกสูงกว่าคอถัง หลังจากนั้นเราก็ใช้ฟอร์เซปคีบหลอดน้ำเชื้อที่เราต้องการลงในกระติกเทอร์มอส ซึ่งขั้นตอนการหยิบน้ำเชื้อลงมาใส่กระติกเทอร์มอสนี้ ควรทำไม่เกิน 3 วินาทีค่ะ หลังจากนั้นทำการรอการละลายน้ำเชื้อประมาณ 30 วินาที เมื่อครบ 30 วินาทีแล้วนะคะ เราก็จะทำการใช้ฟอร์เซปคีบหลอดน้ำเชื้อขึ้นมา แล้วเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ให้แห้ง ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการประกอบปืนนะคะ โดยเราจะใส่หลอดน้ำเชื้อด้านที่มี cotton plug เข้ากับก้านสไตเลส แล้วค่อยๆถอยก้านสไตเลสลงมา จากนั้นเราก็ใช้กรรไกรตัดตรงตำแหน่งฟองอากาศ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการใส่พลาสติกชีทมาจนสุดปลายก้านปืน จากนั้นเราก็จะหมุนวงแหวนลงมาเพื่อทำการล็อกค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เราจะทำการสวมถุง sanitary sheet คลุมเข้ากับกระบอกปืนที่เราเตรียมเอาไว้แล้ว โดยจะทำการสวมถุง sanitary sheet จนสุดปลายกระบอกปืน และเราจะต้องไม่เอามือไปสัมผัสกับส่วน 2 ใน 3 ของปลายปืนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
การผสมเทียมในโค ขั้นตอนแรก เตรียมชุดปฏิบัติงาน สวมถุงมือล้วงตรวจทวารหนัก สวมผ้ากันเปื้อน และสวมรองเท้าบูท หลังจากนั้นล้วงตรวจระบบสืบพันธุ์ เช็คว่าโคอยู่ในช่วงเป็นสัด พร้อมสำหรับการผสมเทียม ทำความสะอาดอวัยวะเพศภายนอกด้วยน้ำเปล่า แหวกอวัยวะภายนอกเพื่อสำหรับสอดปืนผสมเทียม สอดปืนผสมเทียมผ่านช่องคลอดทำมุม 45 องศา แล้วยกปืนผสมเทียมขนานกับคอมดลูก สอดปืนไปจนถึง external os ใช้มือประคองมดลูก หลังจากนั้นดึง sanitary sheet เมื่อดึง sanitary sheet เสร็จแล้ว สอดปืนผสมเทียมผ่าน external os of cervix เข้าไปปล่อยน้ำเชื้อตรงบริเวณ body of uterus จากนั้นค่อยๆถอนปืนผสมเทียมออก
การบันทึกข้อมูลผสมเทียม เมื่อได้รับแจ้งจากเจ้าของฟาร์ม เจ้าหน้าที่จะมากรอกข้อมูลลงในทะเบียนรับแจ้งการผสมเทียม หรือผท8ก่อนการผสมเทียม หลังจากผสมเทียมเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่จะมากรอกข้อมูลลงในใบผท1ผท2และผท9ซึ่งผท1จะเป็นบัตรประจำตัวโค ใบนี้จะเก็บอยู่ที่บ้านเกษตรกร ส่วนใบผท2จะเป็นประวัติโค แต่จะเก็บไว้ที่ศูนย์ ส่วนบัตรบันทึกการผสมเทียมหรือผท9บัตรสีฟ้าจะเก็บไว้ที่ศูนย์ สีชมพูจะให้เจ้าของฟาร์ม สีขาวจะเก็บไว้ที่เจ้าหน้าที่ เมื่อปฏิบัติงานเสร็จแล้วจะต้องลงข้อมูลที่แบบรายการผสมเทียมโคของสถานีผสมเทียมหรือผท6ค่ะ